สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศตั้งแต่7ฮอด15มีนาคม 66 ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปหรือโมเดล ECMWF ไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า7ถึง11มีนาคม 66 เริ่มต้นเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วภาคอีสานของเฮายังคงบ่มีฝนอากาศเริ่มร้อนขึ้นในตอนกลางเว็นแต่ยังคงมีอากาศเย็นบางพื้นที่ บริเวณยอดภูยังคงมีอากาศหนาวท้องฟ้าโปร่งเมฆน้อยลมหนาวที่เคยพัดปกคลุมสิเริ่มเปลี่ยนทิศเป็นลมทิศตะวันออกลมทิศตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้มากขึ้นและจะมีกำลังอ่อนถึงปานกลางต้องระวังสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นโดยเฉพาะผู้ที่ทำงานกลางแจ้งช่วงนี้อากาศร้อนและแห้งระวังอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้การสะสมของฝุ่นละอองมีการสะสมเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะ ในทางภาคอีสานตอนบนก็ระมัดระวังกันในเด้อพี่น้องเด้อถัดมาเฮามาเบิ่งในส่วนของช่วง12ถึง13มีนาคม66โดยทั่วไปอาจจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้เน้นในส่วนของอีสานตอนบนจะมีฝนช่วงค่ำๆวันที่12มีนาคม66จังใดก็ต้องติดตามเฝ้าระวังกันค่ะเนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนจะเกิดการปะทะกันของมวลอากาศเย็นและมวลอากาศร้อนส่งผลให้เกิดพายุฤดูร้อนจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นมีลมกระโชกแห้งฟ้าฮ้องฟ้าผ่าและลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ต้องติดตามและเฝ้าระวังและเตรียมตัวรับมือเนาะพี่น้องเนาะจังได้หากมีข้อมูลเพิ่มเติมอัปเดตมามีแจ้งเตือนจาก กรมอุตุนิยมวิทยาหรืออัปเดตเรดาร์ตรวจฝนออกมากี่จะอัปเดตให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบโดยรวมกะเตรียมตัวระวังเรื่องสุขภาพอากาศร้อนอาจจะเป็นลมแดดได้และกะระวังพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นในประมาณกลางเดือนนี้สำหรับคลิปนี้กี่ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย